วิธีบวก 9 เซตกิจกรรมทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame อยู่หัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆทุกคนฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ 9.2 จริงๆ confirm ค่ะ
เดี๋ยวว่าคลิปนี้เราจะมาสอนสั้นๆในเรื่องของ Rebel อีกแล้ว เพราะว่า Rebel นี้ยังอยู่ในกิจกรรม ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะขึ้นเลเวล100 ขึ้นมาแล้ว เราจะได้เซตออกมานะ ก็คือเซตตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 เนาะ เราจะได้ฟรีมาเมื่อเราผ่าน quest 100 นะ ส่วนวิธีการลงยังไงก็ลองไปดูผมได้นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆไปลงกับท่านอื่นดีกว่าจะช่วยกันยิงสบายๆเนาะ คราวนี้มันจะมีประเด็นนะครับว่าแล้วเราควรจะบวกตัวนี้ไหม เพราะว่ามันสามารถบวก 9 แบบ 100% ได้ 3 ชิ้น
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
เสื้อมัฟรองเท้า ทีนี้วิธีการบวกจะทำยังไงผมจะพาไปดู มันจะดีหรือเปล่าเนี่ยเราค่อยไปว่ากันในอนาคตก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะสั้นๆแบบวิธีการทำก่อนแล้วกันเนาะ ก็ฝากติดตามได้นะครับว่ามันดีไม่ดียังไงเนาะ โอเคไป เดี๋ยวผมจะลงไปหน้ากิจกรรมเลยนะครับ วิธีทำเนาะบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันทำตรงไหนนะครับ นี่จริงๆอ่ะทำตัวเดียวกับตัวที่เรารับเจ้าตัวเสื้อเลย ซึ่งตัวเสื้อผมทำคลิปไปแล้วเนาะสมมติเราลงมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เราก็ออกด้านซ้ายตรงนี้นะ ไปตัวเดิมนะฮะ นี่ จะมีตัว นูบเลสใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้นะ ให้เราคลิกคุยเข้าไปครับปุ๊บ กด next นะ แล้วก็เลือกข้อแรกเนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนถูกปะ ข้อแรกนี่คือเอาใบ ticket มาแลกนะ ทีนี้เราจะมาคุยข้อ2นะครับ แลกเปลี่ยนเป็น refine ticket นะ ก็คือ refine คือตีบวกเนาะ ก็กดโอเคไปนะครับ กด next ไปนะฮะปุ๊บ เห็นไหมเขาบอกว่าเราเหลืออยู่30เอาเพื่อนๆที่จะทำนะครับ มัน 100% ก็จริงแต่เสียเงิน 10M เนี่ยจะได้ใบ ticket มา 1 ใบ ถ้าสูงสุดที่ 3 ใบก็ 30M เพื่อนๆก็ลองเลือกเอาแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่ ตอนแรกผมกะจะเอาแค่เสื้อเพราะเสื้อก็ดูดีนะ แต่ เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำ3ชิ้นให้ดูเลยว่ามันโอเคหรือเปล่าด้วยเนาะ ที่ผมเปลี่ยนใจมาทำเนี่ย เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ช่วยกัน donate ตอนนั้นนะครับ รวมแล้วก็น่าจะ 20M นะ ต้องกราบขอบคุณมากเลย ก็เอาตัวนั้นแหละมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าผมก็ไม่ได้มีงบอะไรนะ ต้องบอกงี้ก่อนเนาะ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่มีงบแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ทุกคนต้องมีงบเปล่าวะใช่ไหมฮะ อย่ามางอนผมเลยทำไมคุณเอ็มไม่มีของมาอะไรเงี้ยทำให้ดูหน่อยผมไม่มีให้ทำยังไงล่ะฮะ นะมีก็ว่ามีไม่มีก็ว่าไม่มีนั่นแหละ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เห็นน้ำจิตน้ำใจที่มีน้ำจิตน้ำใจในการร่วม donate เพราะว่าการที่ผมทำเนี่ยเอาจริงผมก็เฉยๆนะผมไม่มีตังค์ผมอะไรที่เล่นไม่ได้ผมก็ไม่หามาเลยแล้วเพราะว่าผมเคยหามาแล้วมันลำบากทุกวันนี้ยังไม่ไหวเลยจากที่ไปหามาซื้อมือมานึกภาพไหม แต่ถ้าใครมีก็ซื้อถ้าผมมีผมเล่นสนุกผมก็ซื้อแต่ผมอะตอนนั้นผมไม่มีแล้วผมไปหาเรื่องซื้อ <laughs> ก็เลยนะตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ก็เลยแบบไม่ไหวฮะที่เราจะต้องไปหากู้หนี้ยืมสินมาซื้อนะครับเล่นให้มันสนุกเติมพอประมาณนะใครมีเยอะก็เติมเยอะมีน้อยก็เติมน้อยตามนั้นเลยนะครับเล่นให้มันสนุกไปด้วยกันเนาะโอเคอาจจะเมาส์มอยโม้เยอะหน่อย <laughs> บ่นนะโอเคไม่เป็นไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามากดใหม่เนาะถ้ามันคลิกคุยนานมันจะอยู่อย่างนี้แหละเราเลือกเป็นข้อที่2นะครับเป็น Refine Ticket เนาะก็ซื้อใบมาก่อนเนาะใบละ 10M นะครับเราก็กดโอเคเลยครับฟึบมันจะได้มา1ใบนะครับนี่ตัวนี้มันจะได้มาอะไรมาเนาะมันจะได้ใบมาเป็น เดี๋ยวผมดูชื่อก่อนนะฮะ ตัวนี้เลย นี่ Refine Ticket ก็คือเอาไว้อัปเกรดเป็นขั้นบวก9นะครับ ถ้าเกิดเราจะทำทั้ง3อันก็ต้องซื้อ3ครั้งอันนี้ครั้งที่1ไปครั้งที่2นะฮะเลือกข้อ2กดโอเคกด next กดโอเคปุ๊บนี่ใบที่2นะซื้ออีกครั้งหนึ่งก็คือเอาง่ายๆผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะว่า3อันมัน work ไหมนะผมได้3อันแล้วเหรอ <laughs> โอเคจะเอา4อะ โอเคนะวิธีการใช้นะครับก็เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะวิธีการใช้น่าจะ double click ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูไปด้วยกันนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขออ่านก่อนนะอ๋อสวมใส่มั้งเนาะ น่าจะสวมใส่นะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะ double click ดูนะครับ double click เจ้าตัว buy ticket นี้นะครับฟึบ อ๋อไม่ได้ครับเราจะต้องลากมาโอเคใหม่ให้เพื่อนๆเนี่ยถอดเสื้อออกรองเท้าแล้วก็เจ้าตัวมัฟนะครับถอดออกมาให้อยู่ในช่องสวมใส่นะทีนี้ให้เรากลับมา buy ticket นะครับ double click ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้มาเลยเนาะคล้ายๆตีสุ่ม shadow อะไรประมาณนั้นก็เราเลือกมาเลยครับผมก็ไล่ทีละอันครับคลิกที่เสื้อนะครับกดลูกศรตรงนี้หรือจะลากมาก็ได้นะครับลากมาก็ได้นี่เสร็จแล้วเราก็กด make นะครับเพราะว่ามันชัวร์อยู่แล้วนะ ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมบวก9มา ต่อไปผมก็จะบวกให้หมดเลยนะครับ double click แล้วก็เลือกรองเท้ามานะแล้วก็ make นี่ได้แล้ว double click เลือกมัฟมาแล้วก็ make นี่ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆผมอธิบายแล้วเสื้อมาได้อะไรบ้างเนาะแต่เดี๋ยวไว้อนาคตเรามา test กันดูว่าเอ๊ะมันโอเคไหมเนาะกับ 30M ที่เราลงทุนไปนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในทุกค่ำคืนช่วงสตรีมครับรวมถึงคลิปต่างๆไปด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ